ความลับของหอยนางรมที่คุณเนี่ยอาจไม่เคยรู้มาก่อน เริ่มกันที่ข้อ หนึ่ง ถ้าเกิดคุณได้กินหอย บางทีคุณอาจจะกำลังกินหอยที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะหอยนางรมที่เปลือกยังไม่ถูกเปิด จะมีชีวิตอยู่นานได้ถึง หนึ่ง เดือน ข้อ สอง หอยนางรมถือว่าเป็นหอยที่เกาะอยู่ตามแพไม้หรือว่าเชือกเหมือนเหมือนกับหอยแมงภู่นั่นแหละ ข้อ สาม หอยนางรมยังมีชื่ออื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็น oyster หอยอีลม หรือว่าหอยติบ ข้อ สี่ เปลือกของหอยนางรมสามารถไปทำเป็นปูนขาวได้ ข้อ ห้า หอยนางรมช่วยเพิ่มสมรรถภาพ
ลุงมีน้อง เอฟ ซี ถามว่าทำไมใส่เสื้อตัวเดิมตลอดเลยครับ
เสื้อแบรนด์เนี้ยเนื้อผ้าเขาดี เนื้อผ้ามันโปร่งใส่สบาย ไม่เชื่อลองไปส่องดูเนื้อผ้าเขาดูสิ